การปลูกข้าวถือเป็นก้าวสำคัญในการปฏิวัติความเป็นอยู่ของมนุษย์ เปลี่ยนชีวิตจากที่เคยเก็บของป่าล่าสัตว์ มาสู่การผลิตอาหารเพื่อการดำรงชีพ เมื่อหลายพันปีก่อน การปลูกข้าวยังคงต้องพึ่งพิงอาศัยธรรมชาติเป็นหลัก ดังนั้นเพื่อให้ข้าวอยู่รอดปลอดภัย มนุษย์จึงมีพิธีกรรมในการเคารพต่อธรรมชาติ ที่สะท้อนถึงความสัมพันธ์กับระบบนิเวศ ความเป็นอยู่ ความคิด ความเชื่อของแต่ละชุมชนที่มีต่อข้าว ซึ่งพิธีกรรมเกี่ยวกับข้าวนี้จะมีเอกลักษณ์เฉพาะที่แตกต่างกัน และร่องรอยความเชื่อนี้ได้ผ่านหลายยุคหลายสมัย ตกทอดเป็นประเพณีที่ทรงคุณค่าจวบจนปัจจุบัน
สู่ขวัญข้าวชาวลาวเคยเชื่อถือกันมาอยู่ว่าศาสนา พระพุทธองค์เห็นว่าขวัญข้าวนี่มันเป็นของเป็นสิริมงคล เลี้ยงชีวิตศาสนาเลี้ยงชีวิตสังคมมนุษย์ได้ เพิ่นจังเอามาทำพิธีทำขวัญข้าวแต่ละปี หรือเฮ็ดอยู่แต่ละเฮือนของบุคคลก็ได้ จังซั่นเพิ่นจังได้ทำขวัญข้าวขึ้นอยู่ใน บ้านหนึ่งเทื่อหนึ่งปีหนึ่งเป็นสิริมงคลแก่ศาสนาแก่คนชาวพุทธ ของคูณเขานี่มันสูง คันสูงอย่างสั่นเลี้ยงชีวิตอินทรีย์ของมนุษย์ก็ได้ สัตว์สามานะก็อาศัยได้ บาดนี้ศาสนาอยู่ได้ก็ย้อนเขา
กลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาวได้มีวัฒนธรรมข้าวที่เกี่ยวโยงกับฮีต12 ซึ่งหมายถึงประเพณีอันดีงามและทรงคุณค่าตลอด1ปีที่ชาวลาวได้ถือปฏิบัติสืบทอดต่อๆกันมาเป็นเวลายาวนาน ซึ่งในฮีต12 มีบุญประเพณีที่เกี่ยวข้องกับข้าวโดยตรง ตั้งแต่การเริ่มต้นปลูกข้าว ก่อนทำการไถนา ชาวลาวจะทำบุญตาแหก โดยเชื่อว่าผีตาแหกจะคุ้มครองท้องนาให้พ้นจากภัยทั้งปวง ชาวลาวเชื่อว่าข้าวเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์และช่วยค้ำชูศาสนา หากผู้ใดละเลยและไม่ปฏิบัติตามฮีตคอง ก็เชื่อว่าผลผลิตจะไม่อุดมสมบูรณ์ แม้ว่าในวันนี้เทคโนโลยีได้เข้ามาช่วยในการทำนาสะดวกสบายมากขึ้น หากแต่ความเชื่อที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ชาวลาวยังคงยึดถืออยู่ไม่เสื่อมคลาย ในบรรดากลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหลาย กลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาว นับได้ว่าเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุด และมีการเคลื่อนย้ายไปตั้งหลักแหล่งทำมาหากินในภูมิภาคต่างๆ แพร่กระจายมาสู่พื้นที่ราบสูงทางฝั่งภาคอีสานของไทย ที่ทำให้ชาวไทยในภูมิภาคนี้มีการยึดถือฮีตคองตามอย่างลาว เหมือนเป็นบ้านพี่เมืองน้อง จังหวัดสุรินทร์แม้ว่าจะเป็นจังหวัดทางภาคอีสานตอนใต้ มีอาณาเขตติดต่อกับกัมพูชา แต่ก็มีชนพื้นเมืองที่เป็นชาวเขมร กุย และลาว บ้านไผ่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ถือเป็นพื้นที่ซึ่งมีชนพื้นเมืองชาวลาวอาศัยอยู่มากที่สุดแห่งหนึ่ง มีตำนานในอดีตบันทึกไว้ว่า ชาวลาวจากแขวงจำปาสักได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ ดังหลักฐานต่างๆ เช่นปราสาทหิน ซึ่งมีอยู่ทั่วไปในเขตอำเภอรัตนบุรี ชาวบ้านไผ่มีความเชื่อเรื่องฮีตคอง คล้ายกับชาวบ้านนาหลงที่แขวงจำปาสัก หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จ ชาวบ้านที่บ้านไผ่จะมีพิธีลาตาแหก ซึ่งเป็นพิธีที่กระทำกันเองในท้องนาของตน วันนี้พ่อพึ่งภูลี ได้เตรียมของเพื่อที่จะไปลาตาแหก หลังจากที่ได้รับผลผลิตอันอุดมสมบูรณ์
มีของที่เตรียม ไม้ธูปเทียนเดี๋ยวจะคอยเก็บไม้ก็ได้ เดี๋ยววางงามๆก่อน
พ่อพึ่งกรอกข้าวเปลือกใส่กระทงใบไม้ที่เตรียมมาอย่างเบามือ เพราะนี่ถือเป็นของกำนันที่ชาวนาพึงมีให้แก่ผีที่ให้คุณกับนาข้าวอย่างผีตาแหก นอกจากความเชื่อเรื่องตาแหก ผีดีที่คุ้มครองนาข้าวให้พ้นจากอันตรายทั้งปวงแล้ว ชาวบ้านไผ่ยังมีความเชื่อในเรื่องของขวัญข้าวและแม่โพศก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าจะช่วยให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ แม้ว่าความเชื่อดั้งเดิมนี้จะเคยถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา
ตอนเริ่มทำตอนแรกเลยเนี่ยก็คือจริงๆแล้วมันเริ่มมาจากที่เราได้ข้าวสนับสนุนมาจากโครงการสุรินทร์อยู่ดีมีสุข นั้นประมาณ 200-300 กิโลนี่แหละ นะครับก็เป็นพันธุ์ข้าวปลูก แล้วก็เราก็ได้มาแจกจ่าย จากนั้นก็มีการเก็บเป็นลักษณะก็คือจัดตั้งธนาคารข้าวขึ้นมา มีการจัดเก็บแล้วก็มีการจ่ายกู้จัดเก็บจ่ายกู้ทุกปี นะครับก็ทีนี้ก็เลยมามีแนวคิดว่าเราได้เก็บข้าวมากองรวมกันก่อนที่จะแยกเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะมีการทำบุญข้าวเหมือนที่เราเคยเห็น ดีไหมก็เลยปรึกษากับผู้นำปราชญ์ชาวบ้านต่างๆเขาก็เห็นดีด้วย ก็เลยพากันทำ
ณ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านไผ่หมู่ที่ 13 ภูเขาข้าวเปลือก จากความศรัทธาของชาวบ้านถูกกองรวมกันที่นี่ รอบๆกองข้าวจะมีการปักตาเหลว ใบคูน ใบยอ ต้นกล้วย ต้นอ้อย และอุปกรณ์สำหรับทำนา เช่นแอกเล็ก ม้าหาบข้าว กระด้ง ไม้กวาดเศษฟาง โดยชาวบ้านเชื่อว่าเป็นการเรียกขวัญให้กับอุปกรณ์ทำนาไปด้วย ก่อนวันงาน ชาวบ้านจะโยงสายสิญจน์จากกองข้าวเปลือกออกไปตามยุ้งฉางของตัวเองที่เปิดรอรับขวัญไว้จนครบทุกบ้าน แม่เฒ่าพร้อมด้วยชาวบ้านผู้หญิงช่วยกันตระเตรียมอาหารและบายสีสำหรับใช้ในพิธี บายสีที่ใช้ในพิธีกรรมสู่ขวัญข้าว เป็นบายสี3ชั้น ต้นเดียว ตกแต่งด้วยดอกไม้มงคล เช่นดอกรัก ดอกดาวเรือง ดอกบานไม่รู้โรย และคล้องฝ้ายสายสิญจน์ไว้ตามกลีบของบายสี มีเคียวเกี่ยวข้าวปักไว้ ชั้นล่างข้าวสารวางรองพื้น แล้วตามด้วยขนมข้าวต้ม กล้วย และเครื่องใช้ของผู้หญิง เช่น แป้ง หวี กระจก เพื่อให้แม่โพศพได้ใช้ หลังจากที่รับประทานเครื่องเซ่นไหว้เสร็จ บนยอดสุดของบายศรีมีเทียนชัยมงคล แล้วคล้องด้วยของมีค่าเพื่อเป็นสิริมงคล เช้าวันงาน ชาวบ้านไผ่มารวมกันที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชน เพื่อร่วมพิธีกรรมสู่ขวัญข้าว แม่ครัวยกสำรับอาหารคาวหวานมาร่วมในพิธี เพื่อบวงสรวงแม่โพสพ ให้ได้อิ่มหนำสำราญ ซึ่งอาหารส่วนใหญ่จะเน้นที่ผักปลาตามตำนานแม่โพสพที่มีปลาเป็นพาหนะ ก่อนเริ่มพิธี ประธานต้องจุดเทียนชัยเสียก่อน ในว่าเป็นการเบิกฤกษ์เบิกชัย จากนั้นพ่อพึ่งภูลี หมอพราหมณ์ประจำหมู่บ้าน ก็เริ่มกล่าวคำบูชาพระแม่โพสพ
ที่นี่แม่นที่เฮาผู้เจ้าให้คอยพูนขวัญก็ว่ามือนี้ วันนี้เป็นวันหมอสั่งให้ก็ได้เข้าห้องหาก็ว่ามือนี้วันนี้หมอสั่งหน้าก็ได้เข้าห้องก่อนก็ว่ามือนี้วันนี้เอาบ่าวขึ้นสอนเฮียงสาวก็ว่ามือนี้วันนี้ท่านเต้าให้แพ้เพิ่นก็ว่ามือนี้วันนี้เอาสร้างเขามาห้องก็ว่ามือนี้วันนี้นกเป็นนกจิบนกจับยันได้มาจิกคาบเอาเจ้าไปกินในดินและในน้ำกำนอกแหลนดอนกลาง ผงฟางพันยันได้มาจิตใจหอดเมืองใดถอนปังมาน เจ้าจึง
บทสวดเรียกขวัญแม่โพสพในพิธีกรรมสู่ขวัญข้าวของชาวบ้านไผ่ สะท้อนให้เห็นถึงความคิด ความเชื่อที่มีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนับถือ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เพื่อความมั่นใจในการดำรงชีวิตต่อไป เสียงกู่เรียกขวัญแม่โพสพจบลง ผู้ร่วมพิธีที่อาวุโสกว่า จะผูกแขนให้กับผู้อายุน้อย เพื่อให้ขวัญกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว ฝ่ายแม่ครัวเตรียมยกสำรับมาเลี้ยงดูปูเสื่อผู้มาร่วมงานกันอย่างเต็มที่ หลังจากเสร็จพิธี ข้าวเปลือกกองโตจะถูกกองทิ้งไว้3 วัน ก่อนจะนำเก็บเข้าสู่ยุ้งของชุมชน เพื่อเก็บไว้ช่วยเหลือคนในชุมชนที่เดือดร้อน สามารถกู้ยืมไปใช้ก่อนได้
ได้ข้าวแล้วก็คือสิ่งหนึ่งที่ได้ก็คือ ผมว่าทางด้านจิตใจ หนึ่งแหละการมีส่วนร่วม ทำให้มันมีกิจกรรมเพิ่มขึ้นมาอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้ทุกคนต้องมาร่วมแรงร่วมใจกัน เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เราเอาข้าวมาคืนแต่ ทุกๆครัวเรือนจะเอาข้าวมาบริจาคอันนั้นส่วนหนึ่งแล้วก็บางท่านก็บริจาคข้าวสารบริจาคผักบริจาคปลาอะไรเงี้ย เพื่อที่จะเอามาร่วมทำกับข้าว แล้วก็ให้ทานกันแล้วแม่ครัวก็ได้มารวมกันทำกับข้าวช่วยเหลือกันโดยตรงนี้ไม่มีการจ้าง แล้วก็ อะไรขาดผักโหระพาอะไรขาดแล้วบางทีเราก็ไปเอาที่บ้านของใครของมันไปเก็บมาสมทบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเหมือนกับว่าเป็นงานบุญบุญหนึ่งที่ทุกคนก็อยากได้บุญอยากร่วมบุญ นั่นคือสิ่งที่มันทำให้มันได้มากกว่าข้าวผมมองว่าข้าว ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าตรงส่วนนั้นผมว่ามันสำคัญกว่าด้วยซ้ำเพราะว่ามันก่อเกิดจนถึงทุกวันนี้แหละที่เราเห็นว่า ข้าวมันกลับเทเข้ามาเทเข้ามาด้วยความที่เราร่วมแรงร่วมใจกัน
เสร็จจากพิธีเรียกขวัญ ชาวบ้านจะกลับไปปิดประตูยุ้งข้าวของตนเอง เพื่อรับขวัญ และเตรียมอาหารไปเซ่นไหว้ในยุ้งของตนเองอีกครั้ง ข้าวที่ปักไว้ให้ตาแหกจะเก็บมาเป็นขวัญข้าว
ทุกปีละเขาตาแหก เพิ่นเขาตาแหก เขาที่ปักดำให้ตาแหกแล้วเก็บมาไว้เป็นขวัญ เป็น ขวัญเขา ขวัญตาแหก
พิธีกรรมช่วยหล่อเลี้ยงความสุขทางจิตใจ เพื่อเชื่อมร้อยความเป็นชุมชนเข้าไว้ร่วมกัน พิธีกรรมยังคงอยู่ ความเชื่อ ความยึดถือ ไม่สูญหาย จนเกิดเป็นพลังเล็กๆในการขับเคลื่อนชุมชน ก่อเกิดเป็นชุมชนที่เข้มแข็งทางวัฒนธรรม